เช้านี้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศการทำไร่มันสำปะหลังนะครับ พอดีสวนของลุงหลังบ้านนะครับเขาไถที่แล้วก็เขา ยกร่องแล้วก็ปลูกมันสำปะหลังนะครับ เป็นร่องสวยงามนะครับ ที่มองไปไกลๆก็คือต้นมันสำปะหลังนะครับ ส่วนตรงร่องอ่ะเมื่อเช้าก็จะมีลุงลุงป้าป้าที่เขามารับจ้างปลูกกิ่งมันนะครับ เขาก็มาลงแรงกัน ก็เป็นรายได้หนึ่งของชาวบ้านนะครับ ของละแวกนี้นะครับ ก็คือเหมือนรับจ้างปลูกมันอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็นวิถีของชาวไร่ชาวสวนนะครับ แต่ว่าหลักการปลูกมันควรจะสลับบ้างหรือเปล่าใช่ไหม เพจไม่ค่อยชอบปลูกมากครับ ปลูกสักกอสองกอก็พอได้ เพราะว่าไม่ค่อยชอบกินมัน <laughs> แต่ถ้าปลูกเป็นเศรษฐกิจเนี่ยก็ควรจะต้องบำรุงดินมั้งครับ เพราะว่ามันเขาจะค่อนข้างจะดึงสารอาหารจากดินไปเยอะ ก็ต้องสลับแบบปลูกข้าวโพด ปลูก ผัก ปลูกถั่วสลับกันเนาะ ทำแบบอะไรอะพืชหมุนเวียนนะครับ ดินจะได้พัฒนา อากาศกำลังดีแล้วนะครับเนี่ย จบแล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาชม